สภาพคล่องประเทศไทยไม่คล่อง แม้แต่บริษัท ที่อยู่ทั้งในตลาดหุ้นนอกตลาดหุ้น นับเป็นปีชงของการชักดาบพรึบฝักดาบนี่เกลื่อนท้องถนนกันเลยนะฮะเพราะอะไรทราบไหมฮะ24 บริษัทหุ้นกู้นะฮะ มีปัญหาในไตรมาสแรก ปรากฏว่ามูลหนี้เงินต้นมีปัญหาถึง 48,000 ล้าน ผิดนัดชำระหนี้กว่า 22,000 กว่าล้านบาทนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda Accord eHEV สภาพคล่องประเทศไทยไม่คล่อง แม้แต่บริษัท ที่อยู่ทั้งในตลาดหุ้นนอกตลาดหุ้น นับเป็นปีชงของการชักดาบพรึบฝักดาบนี่เกลื่อนท้องถนนกันเลยนะฮะเพราะอะไรทราบไหมฮะ24 บริษัทหุ้นกู้นะฮะ มีปัญหาในไตรมาสแรก ปรากฏว่ามูลหนี้เงินต้นมีปัญหาถึง 48,000 ล้าน ผิดนัดชำระหนี้กว่า 22,000 กว่าล้านบาทนะครับ 2567 เริ่มต้นกับข่าวใหญ่ฮือฮามากๆ ก็คืออะไรครับ บริษัท ITD อิตาเลียนไทย Development ที่เจอปัญหาอะไรทราบไหมฮะ ผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ที่ถึงเวลาต้องไถ่ถอนให้กับนักลงทุน จากเดิมเป็นแค่กระแสข่าว จากเดิมเป็นแค่ข่าวลือ สุดท้ายกลายเป็นข่าวจริง ออกมายอมรับ เพราะว่าบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ต้องแจ้งไปที่ตลาดหลักทรัพย์ และในที่สุดก็กลายเป็นว่ามันก็เกิดภาวะเหมือนกับโดมิโนน้อยๆ บางคนอาจจะบอกสึนามิยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่มันคือโดมิโนแล้ว ก็ทำให้บริษัทนะฮะที่เป็นแบบขนาดกลางและขนาดเล็ก หรือบางทีเป็นบริษัทขนาดใหญ่ และอยู่ในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากภาวะอะไรครับ ดอกเบี้ยสูงไม่ยอมลง ก็เริ่มทำไงฮะ ไม่สามารถที่จะถึงเวลาไถ่ถอนหุ้นกู้ของตัวเองที่อุตส่าห์ออกเปล่าๆขายให้กับคนที่สูงอายุสูงวัยแล้วมาซื้อ โดยหวังที่จะกินดอกเบี้ยเป็น passive income แต่ด้วยจังหวะ cycle ของปี 2 ปีจนถึงขณะนี้ คือดอกเบี้ยขาขึ้นและนิ่งและส่งและยังไม่รู้เลยว่าจะลงเมื่อไหร่นั่นคือดอกเบี้ยของประเทศไทยนะฮะดังนั้นแล้วนี่นะครับทางด้านของสมาคมตราสารหนี้ไทยหรือว่าไทย BMA เนี่ยนะฮะเขาก็เลยทำสรุปหมดเลยนะทำสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับโดยเฉพาะหุ้นกู้ซึ่งก็หมายถึงหุ้นที่ออกโดยบริษัทเอกชน แต่ถ้าเราพูดถึงพันธบัตรอันนี้จะหมายถึงรัฐบาลออกอย่างเช่นพันธบัตรกระทรวงการคลังนะฮะอย่างเช่นพันธบัตรของแบงก์ชาติอะไรก็ว่ากันไปนะครับปรากฏว่าในไตรมาสที่1นะฮะเฉพาะหุ้นกู้นะครับมกราคมถึงมีนาคม 2567 เนี่ยนะฮะมีมูลค่าการออกหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนทั้งหมด 207,126 ล้านบาท แข่งกันออกเพราะอะไรฮะเพราะดอกเบี้ยยังไม่ลงอยู่ในช่วงขาขึ้นและนิ่งนะครับทีนี้พอแข่งกันออกมาตั้ง 27,000 กว่าล้านในไตรมาสที่ 1 เป็นหุ้นกู้เอกชนทั้งหมดเนี่ยนะฮะมูลค่านี้ลดลงฮะ 24% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 1 ในปี 2566 ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย บริษัทเอกชนออกหุ้นกู้กัน 274,000 กว่าล้าน แต่ 3 เดือนแรกปีนี้เหลือแค่ 207,000 เพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะตอนนี้มันเป็นยุคของดอกเบี้ยกำลังจะสู่ขาลง แต่เมืองไทยยังไม่รู้ลงเมื่อไหร่ แต่ที่ชัดคือเมืองนอกเขาประกาศชัดว่าจะลงนะแต่เมื่อคืนแปลกๆนะฮะธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐสาขาคลิฟแลนด์รวมถึงธนาสาขา บอสติกของแอตแลนตาเนี่ยออกมาบอกแปลกๆนะดีไม่ดีจะเหลือลดครั้งเดียวแต่เดี๋ยวมีเรื่องนี้จะเล่าให้ฟังต่อนะครับ หนึ่งเราเห็นได้ชัดว่า3เดือนแรกปีนี้บริษัทเอกชนแผ่วในเรื่องการออกหุ้นกู้ถูกไหมครับประเด็นที่2ก็คือว่าหุ้นกู้ผิดนัดชำระหนี้มันเกิดขึ้นในช่วง3เดือนแรกของปีนี้ซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากซึ่งปรากฏว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับจากการที่ตรวจสอบของข้อมูลไทย BMA ซึ่งก็คือสมาคมตราสารหนี้เนี่ยพบว่าในไตรมาสที่1เนี่ยนะฮะหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนที่มีปัญหาเบี้ยว ชักดาบถึงเวลาไม่ชำระหนี้ ผัดผ่อนขอมติที่ประชุมดีเลย์การจ่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับปรากฏว่าผิดนัดชำระหนี้และในที่สุดก็คือถึงขั้นสภาพคล่องขาดกระจุยต้องไปปรับโครงสร้างหนี้ทั้ง2ก้อนนี้รวมกันใน3เดือนแรกนี้ 48,213 ล้านบาทตัวเลขนี้ไม่รวมบริษัทที่เข้าข่ายฟื้นฟูกิจการนะครับมีทั้งหมด3บริษัทคืออีก 74,000 ล้านแต่ถ้ารวม 74,000 ล้านนี้เข้าไปท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าที่สุดแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะและปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับแยกออกมาได้มีทั้งผิดนัดชำระหนี้อยู่9บริษัท ก็คือถึงเวลาแล้วคุณไม่จ่ายหนี้นั่นเองนะครับและมีการปรับโครงสร้างหนี้อีก15บริษัท เอาแค่เฉพาะบริษัทที่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะครับ9บริษัทนี่รวมๆกันก็ 22,900 กว่าล้านแล้วนะฮะโดย2บริษัทที่เข้ามาเพิ่มในไตรมาสที่1นี้ก็คือ PP Holiday จำกัดหรือ PPH เงินต้นเขาเกือบ400 ล้านบาทแล้วก็บริษัทชิชากรุ๊ปนะซิซากรุ๊ปเนี่ยนะฮะเงินต้น217 ล้านบาทเป็นหุ้นกู้ทั้ง2บริษัทก็มีหลักประกันนะฮะแล้วต่อมาครับหุ้นกู้ปรับโครงสร้างหนี้มี15บริษัท คิดเป็นหนี้ทั้งหมด 25,308 ล้านบาท มีบริษัทที่เข้ามาเพิ่มดังซะด้วยคืออิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ ITD หุ้นกู้เขาทั้งหมด5ชุดวงเงินต้น 14,000 กว่าล้านนะครับมีบริษัท Global Consumer จำกัดหรือว่า G Locon นะครับ1ชุดวงเงินต้น270 ล้านมีบริษัท Pro N Corp นะฮะเงินต้น400 กว่าล้านส่วนใหญ่ขอเวลาเลื่อนการไถ่ถอนคือเลื่อนการจ่ายเงินหุ้นให้กับเจ้าหนี้ออกไปก่อนนะครับ ทีนี้หุ้นกู้ที่มีปัญหาในไตรมาสที่1ปี67เนี่ยค้างอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ 122,000 กว่าล้านคิดเป็น 2.55% ของมูลค่าหุ้นกู้คงค้าง 4.84 ล้านล้านบาทเทียบสิ้นปี66นะฮะโอ้เยอะเยอะเลยนะครับและปรากฏว่าอย่างนี้ครับ หุ้นกู้ที่ผิดนัดชำระหนี้คือถึงขั้นชักดาบใช้คำนี้หรือว่า default นะฮะมีทั้งหมด9บริษัทวงเงินทั้งหมด 22,000 กว่าล้านเอาดังๆเลยนะครับ Stark Corporation เนี่ยที่เป็นเรื่องราวกันอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ JKN Global Media JKN คุณไหมฮะนะอยู่ช่องไหนไปดูกันนะครับต่อมาฮะ Interfile East Energy IFEC เนี่ยต่อมาอีก Asia Capital Group ACAP นะฮะ All Inspire นี่ก็เหมือนกันนะฮะ Destination Resort Apex Development PP Holiday Sisa Group นี้เป็นต้น อันนี้คืออยู่ในกลุ่มผิดนัดชำระหนี้ 9 บริษัท 22,000 กว่าล้านนะครับ มาดูกลุ่มบริษัทเอกชนที่ปรับโครงสร้างหนี้ อันนี้มี 15 บริษัทนะครับ วงเงินต้นเนี่ย 25,000 กว่าล้าน ดังซะด้วย เช่น อิตาเลียนไทย Development มีหุ้นกู้ 5 ชุดนะฮะ ตอนนี้ต้องปรับโครงสร้างหนี้ เฉพาะตรงนี้ของเขาเนี่ย 14,000 กว่าล้านนะครับ มีอะไรอีก Country Group Development เนี่ย มูลหนี้เงินต้นเนี่ย 1,981 ล้าน ภูเก็ตแฟนตาเซีย คุ้นไหมฮะเนี่ย6ชุด หุ้นกู้ 6 ชุด มูลหนี้เงินต้น 1,768 ล้าน ชอทวีนี่ก็ดังเหมือนกันนะฮะ มี 4 ชุดหุ้นกู้ มูลค่ารวม 745 ล้าน แล้วก็มาสยามนุวัฒน์เนี่ยสร้างคอนโดมิเนียมแถว3ย่านเนี่ยนะฮะ นี่ก็มูลหนี้เงินต้น 520 ล้านบาทนะครับมันจากตรงนี้สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าภาวะสภาพคล่องของบริษัทเอกชน สรุปไตรมาสที่ 1 ตัวเลขอย่างนี้ มูลค่าเท่านี้ ค้างกันเท่านี้นะฮะแต่ว่ามันจะไม่จบเพียงแค่นี้นะครับมันต้องดูกันตลอดทั้งปีนี้ครับเพราะว่ามันจะเป็นเข้าสู่วงจรที่เรียกกันว่าดอกเบี้ยขาลง หลังจากที่ดอกเบี้ยนั้นขึ้นสู่ระดับสูงสุด และใช้เวลาขึ้นกันอย่างยาวนานประมาณปีครึ่ง แต่ยุคนี้เป็นยุคที่ดอกเบี้ยแพงจริงๆนะครับปกติแล้วการขึ้นภาวะของดอกเบี้ยของธนาคารกลางสำคัญทั่วโลก มันจะไม่ขึ้นมาถึงทำสถิติในรอบเกินกว่าทศวรรษ นั่นคือในช่วงของภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งจะมีไซเคิลปกติ ไม่นับรวมกับการเกิดวิกฤตแทรกซ้อน เช่นโรคระบาด หรือการเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจที่นำไปสู่วิกฤตครั้งใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าทั่วโลกในปีนี้เราเห็นเลยว่าดอกเบี้ยแพงที่สุดในหลายเกินทศวรรษ ดอกเบี้ยไทยนี่สูงสุดในรอบ 10 ปีนะฮะ ดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยสูงสุดในรอบ 23 ปีนะฮะ ดอกเบี้ยของสหราชอาณาจักรสูงสุดในรอบกว่าทศวรรษครึ่งขึ้นไปนะฮะ ดอกเบี้ยของกลุ่มประเทศยูโรโซนสูงสุดในรอบกว่าหลายทศวรรษเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันถึงกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนก็กังวลเหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้จะไปต่อกันยังไงดีนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes นะครับ แล้วก็ไปตามกันต่อที่ไหนฮะ กดหัวใจ Subscribe กดแชร์ YouTube BTimes นะครับ และที่สำคัญก็ต่อกันที่ TikTok ด้วยนะครับ กดหัวใจกด Follow กดติดตาม YouTube โอ้ TikTok ของ BTimes มาด้วยนะฮะ